ตัวเนี้ยเขามาลดราคานะ พอลาก็เลยจัดมาเลย 2 กิโลค่ะ ไหนมันงาม อันไหนมันงาม ตระการตามากเลยนะคะที่นี่ มีทุกอย่างให้เลือกสรร พอลาก็จัดมาแล้ว มาจัด มากว่าจ้า มีหลากหลายค่ะ ต้นไม้ พอลาก็บ่สิรินาถ ก็บ่ค่อยฮู้ชื่อเพิ่นเท่าใดดอกค่ะ มีแต่ต้นงามๆ กระถางใหญ่ ถาง ต้นน้อยๆก็ราคา 100 กว่าบาท 200 กว่าบาทเนาะ แต่ต้นใหญ่ๆเนี่ยราคาเป็นพันค่ะ พันกว่าๆ ราคาพันกว่า ไปต่อค่ะ ไปต่อ ได้ของเสร็จแล้วมาต่อไปเนาะ ให้ลูกชาย เขาจะเอามาทอดไว้ทอดไปที่ทำงานเนาะ พอลาก็เดินหาเลยแหละ มันใหญ่ มันใหญ่ มันเยอะมาก เจ้าหน้าที่เพิ่นก็จัดการเรียบร้อยค่ะ ได้แล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ประมาณ 100 กว่าบาท โอ้ หลายๆเด้อค่ะ ได้หลายเด้อค่ะ จะจบจากตัวนี้แล้ว เฮากับใหญ่เนี่ยบ่ต้องพูดถึงค่ะ ประมาณ 2-3 พันขึ้นไป ต้นน้อยๆ ต้นน้อยๆก็ 100 กว่า 100 กว่าเนาะค่ะ มาต่ออีกมุมหนึ่งค่ะ แห่งนี้ค่ะ ใหญ่มากๆเลยค่ะ มื้อนี้พอลามาหยัง สิรินาถมาหยัง สิรินาถมาซื้อปีกไก่บนค่ะ ให้ลูกช้าง ต้นน้อยๆก็ราคา 100 กว่าบาท 200 กว่าบาทเนาะ แต่ต้นใหญ่ๆเนี่ยราคาเป็นพันค่ะ พันกว่าๆ ราคาพันกว่า ตัวเนี้ยเขามาลดราคานะ พอลาก็เลยจัดมาเลย 2 กิโลค่ะ ใหญ่เนี่ยบ่ต้องพูดถึงค่ะ ประมาณ 2-3 พันขึ้นไป ต้นน้อยๆ ต้นน้อยๆก็ 100 กว่า 100 กว่าเนาะค่ะ มาต่ออีกมุมหนึ่งค่ะ ติดที่บ้านเจ้าของเด้อค่ะ มีทุกอย่างให้เลือกสรรมาซื้อเลยนะ นี่เลยค่ะ ติดเรียบร้อยแล้ว สวยงามบ่ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ กว่าจ้า มีหลากหลายค่ะ ต้นไม้ พอลาก็บ่สิรินาถ ก็บ่ค่อยฮู้ชื่อเพิ่นเท่าใดดอกค่ะ มีแต่ต้นงามๆ กระถางใหญ่ ถาง ต้นน้อยๆก็ราคา 100 กว่าบาท 200 กว่าบาทเนาะ แต่ต้นใหญ่ๆเนี่ยราคาเป็นพันค่ะ พันกว่าๆ ราคาพันกว่า สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วเด้อค่ะ อยู่ที่ศูนย์การค้าส่ง สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วเด้อค่ะ อยู่ที่ศูนย์การค้าส่ง ติดที่บ้านเจ้าของเด้อค่ะ มีทุกอย่างให้เลือกสรรมาซื้อเลยนะ นี่เลยค่ะ ติดเรียบร้อยแล้ว สวยงามบ่ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ เจ้าหน้าที่เพิ่นก็จัดการเรียบร้อยค่ะ ได้แล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ประมาณ 100 กว่าบาท โอ้ หลายๆเด้อค่ะ ได้หลายเด้อค่ะ จะจบจากตัวนี้แล้วเฮาก็ติดที่บ้านเจ้าของเด้อค่ะ มีทุกอย่างให้เลือกสรรมาซื้อเลยนะ นี่เลยค่ะ ติดเรียบร้อยแล้ว สวยงามบ่ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ ตัวเนี้ยเขามาลดราคานะ พอลาก็เลยจัดมาเลย 2 กิโลค่ะ ไปต่อค่ะ ไปต่อ ได้ของเสร็จแล้วมาต่อเนี่ยค่ะ ร้านขายต้นไม้ค่ะ อยู่ในบริเวณใกล้ๆกันนี่แหละค่ะ ต้นใหญ่ๆนี่ก็ราคาแพงอีหลีนะคะ เธอพร้อมทั้งกระถาง จัดเลยค่ะ จัดเลยค่ะ 2 กิโลเด้อค่ะ เอาไปไว้ ยัดตู้เย็นไว้ทำกินค่ะ มื้อนี้เลิกงานแล้วกว่าจ้า มีหลากหลายค่ะ ต้นไม้ พอลาก็บ่สิรินาถก็บ่ค่อยฮู้ชื่อเพิ่นเท่าใดดอกค่ะ มีแต่ต้นงามๆ กระถางใหญ่ๆค่ะ ร้านขายต้นไม้ค่ะ อยู่ในบริเวณใกล้ๆกันนี่แหละค่ะ ต้นใหญ่ๆนี่ก็ราคาแพงอีหลีนะคะ เธอพร้อมทั้งกระถาง สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วเด้อค่ะ อยู่ที่ศูนย์การค้า ส่ง สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วเด้อค่ะ อยู่ที่ศูนย์การค้า ส่ง หลอดไฟประดับบ้าน พอลาก็สิจัดมาอันหนึ่งเด้อค่ะ โอ้ย สวยๆ งามๆเลยค่ะ สิรินาถก็แหงนเบิ่งนี่แหละ อันไปต่อค่ะ ไปต่อ ได้ของเสร็จแล้วมาต่อเนี่ยค่ะ ร้านขายต้นไม้ค่ะ อยู่ในบริเวณใกล้ๆกันนี่แหละค่ะ ต้นใหญ่ๆนี่ก็ราคาแพงอีหลีนะคะ เธอพร้อมทั้งกระถาง จัดเลยค่ะ จัดเลยค่ะ 2 กิโลเด้อค่ะ เอาไปไว้ ยัดตู้เย็นไว้ทำกินค่ะ มื้อนี้เลิกงานแล้วเนี่ยค่ะ ร้านขายต้นไม้ค่ะ อยู่ในบริเวณใกล้ๆกันนี่แหละค่ะ ต้นใหญ่ๆนี่ก็ราคาแพงอีหลีนะคะ เธอพร้อมทั้งกระติดที่บ้านเจ้าของเด้อค่ะ มีทุกอย่างให้เลือกสรรมาซื้อเลยนะ นี่เลยค่ะ ติดเรียบร้อยแล้ว สวยงามบ่ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ เนาะ ให้ลูกชาย เขาจะเอามาทอดไว้ทอดไปที่ทำงานเนาะ พอลาก็เดินหาเลยแหละ มันใหญ่ มันใหญ่ มันเยอะ ไปต่อค่ะ ไปต่อ ได้ของเสร็จแล้วมาต่อใหญ่เนี่ยบ่ต้องพูดถึงค่ะ ประมาณ 2-3 พันขึ้นไป ต้นน้อยๆ ต้นน้อยๆก็ 100 กว่า 100 กว่าเนาะค่ะ มาต่ออีกมุมหนึ่งค่ะ ไปต่อค่ะ ไปต่อ ได้ของเสร็จแล้วมาต่อเนี่ยค่ะ ร้านขายต้นไม้ค่ะ อยู่ในบริเวณใกล้ๆกันนี่แหละค่ะ ต้นใหญ่ๆนี่ก็ราคาแพงอีหลีนะคะ เธอพร้อมทั้งกระถาง จัดเลยค่ะ จัดเลยค่ะ 2 กิโลเด้อค่ะ เอาไปไว้ยัดตู้เย็นไว้ทำกินค่ะ มื้อนี้เลิกงานแล้ว สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วเด้อค่ะ อยู่ที่ศูนย์การค้าส่งใหญ่เนี่ยบ่ต้องพูดถึงค่ะ ประมาณ 2-3 พันขึ้นไป ต้นน้อยๆ ต้นน้อยๆ ก็ 100 กว่า 100 กว่าเนาะค่ะ มาต่ออีกมุมหนึ่งค่ะ เฮาได้ถึง 2 กิโลแล้วบ่ค่ะ ประมาณนี้ก็เดินเดินเดิน ย่างแล้วย่างแล้ว อ้าว สั่งให้แน่ค่ะ ได้ประมาณจักกิโล เนี่ยค่ะ ร้านขายต้นไม้ค่ะ อยู่ในบริเวณใกล้ๆ กันนี่แหละค่ะ ต้นใหญ่ๆ เนี่ยก็ราคาแพงอีหลีนะคะ เธอพร้อมทั้งกระถางเนี่ย มาซื้อค่ะ มาซื้อ โคมไฟค่ะ โคมไฟ ที่มารับชมคลิปของสิรินาถ ไว้เจอกันคลิปหน้า ใหญ่เนี่ยบ่ต้องพูดถึงค่ะ ประมาณ 2-3 พันขึ้นไป ต้นน้อยๆ ต้นน้อยๆ ก็ 100 กว่า 100 กว่าเนาะค่ะ มาต่ออีกมุมหนึ่งค่ะเนาะ ให้ลูกชาย เขาจะเอามาทอดไว้ทอดไปที่ทำงานเนาะ พอลาก็เดินหาเลยแหละ มันใหญ่ มันใหญ่ มันเยอะ ติดที่บ้านเจ้าของเด้อค่ะ มีทุกอย่างให้เลือกสรรมาซื้อเลยนะ นี่เลยค่ะ ติดเรียบร้อยแล้ว สวยงามบ่ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆ หลายๆ คนนะคะ ติดที่บ้านเจ้าของเด้อค่ะ มีทุกอย่างให้เลือกสรรมาซื้อเลยนะ นี่เลยค่ะ ติดเรียบร้อยแล้ว สวยงามบ่ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆ หลายๆ คนนะคะ ตัวเนี้ยเขามาลดราคานะ พอลาก็เลยจัดมาเลย 2 กิโลค่ะ ต้นนี้น้อยก็ราคา 100 กว่าบาท 200 กว่าบาทเนาะ แต่ต้นใหญ่ๆ เนี่ยราคาเป็นพันค่ะ พันกว่าๆ ราคาพันกว่า สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วเด้อค่ะ อยู่ที่ศูนย์การค้าส่ง เฮาได้ถึง 2 กิโลแล้วบ่ค่ะ ประมาณนี้ก็เดินเดินเดิน ย่างแล้วย่างแล้ว อ้าว สั่งให้แน่ค่ะ ได้ประมาณจักกิโล มากนี่เลยไม่เจอแล้วค่ะ ปีกไก่บน ซื้อไป 2 กิโลนะคะ จัดจัดค่ะ ราคาแรกๆ เนี่ย ตอนนี้คือใหญ่เนี่ยบ่ต้องพูดถึงค่ะ ประมาณ 2-3 พันขึ้นไป ต้นนี้น้อย ต้นนี้น้อยก็ 100 กว่า 100 กว่าเนาะค่ะ มาต่ออีกมุมหนึ่งค่ะ ต้นนี้น้อยก็ราคา 100 กว่าบาท 200 กว่าบาทเนาะ แต่ต้นใหญ่ๆ เนี่ยราคาเป็นพันค่ะ พันกว่าๆ ราคาพันกว่าเนี่ย มาซื้อค่ะ มาซื้อ โคมไฟค่ะ โคมไฟ แห่งนี้ค่ะ ใหญ่มากๆ เลยค่ะ มื้อนี้พอลามาหยัง สิรินาถมาหยัง สิรินาถมาซื้อปีกไก่บนค่ะ ให้ลูกชาย ตัวเนี้ยเขามาลดราคานะ พอลาก็เลยจัดมาเลย 2 กิโลค่ะ ตัวเนี้ยเขามาลดราคานะ พอลาก็เลยจัดมาเลย 2 กิโลค่ะ เฮาได้ถึง 2 กิโลแล้วบ่ค่ะ ประมาณนี้ก็เดินเดินเดินย่างแล้วย่างแล้วอ้าวสั่งให้แน่ค่ะ ได้ประมาณจักกิโลไปเนาะให้ลูกชาย เขาจะเอามาทอดไว้ทอดไปที่ทำงานเนาะ พอลาก็เดินหาเลยแหละ มันใหญ่มันใหญ่มันเยอะมาก แห่งนี้ค่ะใหญ่มากๆเลยค่ะเมื่อนี้พอลามาหยัง สิรินาถมาหยังสิรินาถมาซื้อ ปีกไก่บนค่ะ ให้ลูกชายแล้วก็มาค่ะมาซื้อ ปีกไก่บนเสร็จเรียบร้อยเขาก็จะไปชั่งเนาะชั่งตรงไหนเอ่ยไปเดิน ไปสั่งค่ะว่าเขาได้ถึง2 กิโลหรือบ่ค่ะ ประมาณนี้ก็เดินเดินเดินย่างแล้วย่างแล้วอ้าวสั่งให้แน่ค่ะ ได้ประมาณจักกิโล มากนี่เลยไม่เจอแล้วค่ะ ปีกไก่บน ซื้อไป2 กิโลนะคะ จัดจัดค่ะ ราคาแรกๆเนี่ยตอนนี้คือ แห่งนี้ขายใหญ่มากๆเลยค่ะเมื่อนี้พอลามาหยัง สิรินาถมาหยังสิรินาถมาซื้อ ปีกไก่บนค่ะ ให้ลูกชายตัวเนี้ยเขามาลดราคานะ พอลาก็เลยจัดมาเลย2 กิโลค่ะ ที่มารับชมคลิปของสิรินาถไว้เจอกันคลิปหน้าหลอดไฟประดับบ้านพอลาก็สิจัดมาอันนึงเนอะค่ะโอ้ยสวยๆงามๆเลยค่ะ สิรินาถ